มามามา เนี่ยเสียงน้ำมาแล้วเนี่ย
ยินเสียงน้ำแล้ว
ระวังลื่นโขดหินตรงนี้นะ เออ มามามา
ได้ชิวๆที่มีชิวก็คือลงน้ำ
โอ้ adventure มาก คุ้มไหมวันเนี้ย
หายเลย
ไประวังลื่น
บวก
เดินไปเลยลูก น้ำอ่ะ ไม่เป็นไร เดินย่ำมันไปเลย เออ เดินไปเลย
บอกไม่ดี
ระวังลื่นก็พอ
อันตราย
อืม
เดี๋ยวมันน้ำก็ล้างให้เองแหละ
อืมถูกถูก
เราก็เดินหนีน้ำอยู่แล้ว ไอ้ที่ลำบากที่สุดก็คือทางมันนะเนาะ
อืมทาง เนี่ยเดินไปตามน้ำนี่แหละ ไม่ผิดหวัง
อยู่ไปเนาะ น้ำมันไหลมาด้านบนมา
โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เต็มร้อนเลย
ถึงแม้จะไม่เจอน้ำตกแต่เราก็ออกป่ามาได้